ผมเห็นชุด
โอ้ยตายหมด
โดนหนึ่งนัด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 
สวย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 
โอ้ย นั่นไม่ใช่รถของเรานั่นน่ะรถศัตรู เฮ้ยรถศัตรูรถศัตรู
ที่ไหนครับ
อ่าตรงตรง ศูนย์สามศูนย์ครับรถเรากำลังขับไล่จี้อยู่โคตรไกลเลย
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
จ่าขอมา
ไหนนะครับ
นั่นน่ะกำลังขับไล่กันอยู่
<laughs> ผมเห็นละ
โอ้โหแม่ง
อะไรวะน่ะ
ก็กัดไม่ปล่อยเลยนะเอาปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ที่เห็นคนยิงแถวนี้
<laughs> รถของเราจะยังไงตรงนั้นโดนยิงแล้วโดนยิงแล้วนั่นน่ะ อุ้ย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  ยิงจากตรงไหนวะ มันยิงมันยิงมาจากตรงป้อม ตรงทิศ เอ็น อี North East ฮอฮอฮอ
จ่าขอมาชาลีด้วยนะครับเหมือนเห็นโทร
ผมให้ mark ไว้แล้วผมให้ mark ไว้แล้ว
รถรถ ไป
ตรงชาลีใช่ไหม
วิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซก
ใช่ครับมีโทรครับ โอเคครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยฮอมัน มันยิงมาจากไอ้บนแฮนก้าข้างบนนะ จะพ้นแล้วจะพ้นแล้วเออ เออรอดแล้ว
ครับผม ขับมาใกล้ๆ repair โดนแล้วนะ
อุ้ยสวยฮอฮอระเบิดแล้ว
โอเคครับ
เชี่ย โอ้ อะไรวะ โอ้ ทำอะไรครับเลย มุมสวย จ้าครับรถรถรถจีศัตรูกำลังถอยไปแล้วครับ
รับทราบครับ ยิงได้ไหมยิงยิงยิงได้ไหมยิงได้ไหม โอเคโอเค ผมผม smoke ตรงตรงตรงตัวรถให้ผม smoke ตรงตัวรถให้ มันจะได้ยิงเรายาก
มันยิงสวนมามันยิงสวนมา
ๆถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สวยครับ เฮ้ย มีมีมีตรงป้อมไม้ด้วยครับ
ตายแล้วตายแล้ว
สวยครับ
ป้อมตาย
ไอ้สองตรงนั้นก็ตายแล้วใช่ไหมครับ
กำลังซ่อมกำลังซ่อม
โอ้ยมีตัวหนึ่ง
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอาผมมีกระสุนให้นะ
ครับ
แป๊บนึงนะจ่าเลือดไหล
ผมยิงเพื่อน
ยิงยิงยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ผมยิงเพื่อนไปนัดหนึ่งไปคนหนึ่ง
เอ่อธงหน้าประมาณประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยโดนยิงแล้ว
airstrike ลงครับ
เจ็ดเจ็ดมาช่วยแล้วเจ็ดมาช่วยแล้ว
ผมจบเดี๋ยวผมจบแป๊บนึง
ได้ครับได้ครับ
มันมีป้อมปืนนะมันขุดป้อมปืนได้ละ
โอเคครับผม ยากแล้วทีนี้
รถเป็นไงบ้างตอนนี้
อยู่กลางน้ำครับ
ขับกลับมีนเลยก็ได้
จ่าครับตรงนี้ฮอไปข้างล่างเขาจะทำอะไรครับ
ไม่ไม่โดนก็ไม่โดน
ปืนยิงยากครับ
ครับครับครับว่าอะไรนะใครว่าอะไรนะ
โรจิไม่เหลือเลย
โอ้คนข้างบนเพียบเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นอะไรต่อ เราไปช่วยเสริมที่แนวหน้าก็ได้ครับ
ขอกระหนุนด้วยจ้าตอนนี้โดนรถถังยิงกด
ไม่มีใครป้อมละ พอลงล่างหมด
ครับผม จ่ามาเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับผมอยู่ผมโดนอยู่
สิบเขากำลังจะสร้างแคมป์หรือเปล่าจ๊ะดู
เฮ้ยมีตัวมาคนมีตัวมา
โอ้โหไม่ทัน
ผมช่วยได้ มันจะมาชาร์จเราละ อย่าเพิ่งชาร์จมานะอย่าเพิ่งชาร์จมันนะรอก่อน โอ้โห
ได้แล้วได้แล้ว
ถอยครับ
คุณช่วยผมทันพอดีเลย
เกือบแล้ว แล้วนี่รถอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
รถมันด้วย
แย่ละ
ยืนไว้
มันไปไป
โอ้ยรถโลจิมันครับรถโลจิมันมันไปข้างหน้าครับรถโลจิ อู้
อะไรใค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 รอะไรอะไรอะไรตรงไหนใคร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 ทำอะไรตรงไหน
ให้ให้รถถัง squad หนึ่งเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้เขาเขาเขา squad อยู่
ผมผม
กูเอาไปก่อน
โดนหนึ่งนัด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 
สวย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 
โอ้ย
มาหน่อย
สวยโดนโดนโดน
แล้วต้องผมมีพีโฟ ช่วยเขามาหน่อยเขามาจะเอาของลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหอแม่งบินอย่างต่ำ
อัลลอฮฺ
ลา
อากาศยิงลูกเจ็ด
อืม ไม่
ไม่ใช่อันนี้
ทนไว้ทนไว้ทนไว้
ไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย
โอ้
ยังเล่นอันล้อ
แต่นี่มีหมอมาไอ้
อะไรวะเพิ่งจะเข้ามายังไม่มันเลย
เลย
เกือบพาไปมีนะเมื่อกี้
ดูผลงานเองหน่อยดิฆ่าได้กี่คนวันนี้ โอ้โหหนึ่งคน
พาไปทงหนึ่งเขาไอ้ที่ผายแทงเขาเลย
แอดมินครับพี่โปครับแอดมิน
จริงไหมเนี่ย
ดูดี